สนามรบรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ในจีนตอนนี้นี่ต้องบอกว่าดุเดือดจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แข่งขันกันสูงมาก
คำถามใหญ่ที่ทุกคนจับตามองเลยก็คือ ใครกันนะที่จะก้าวขึ้นมาเป็น Tesla คนต่อไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ กับมุมมองจาก Piper Sandler บริษัทวิเคราะห์การลงทุนที่เพิ่งจะวิเคราะห์ บริษัท EV จีน สี่ เจ้า มีทั้งดาวรุ่ง มีทั้งยักษ์ใหญ่เลย
ค่ะ เขาวิเคราะห์ได้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้มองแค่ปัจจุบันนะ แต่มองไปถึงอนาคตเลยว่าใครมีแววจะไปได้ไกลกว่ากัน โดยเฉพาะเรื่องซอฟต์แวร์ เรื่อง AI แล้วก็การทำธุรกิจแบบครบวงจร เหมือนที่ Tesla ทำสำเร็จมาแล้ว
ครับ บริษัทที่เขาดูเนี่ยก็จะมี Xiaomi Leapmotor BYD และก็ Li Auto ครับ
น่าสนใจมาก งั้นเรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า มาดูกันว่าข้อมูลเชิงลึกของเขาคืออะไร และมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพรวมอุตสาหกรรม EV จีนบ้างครับ
เปิดมาประเด็นแรกที่ผมว่าฮือฮาสุดๆเลย คือ Piper Sandler เนี่ยเขาให้ Xiaomi เป็น Top Picks เลยนะ
ใช่ค่ะ ให้เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่ง แถมแนะนำ overweight หรือเพิ่มน้ำหนักการลงทุนด้วย
ตรงนี้แหละที่หลายคนอาจจะ เอ๊ะ เพราะส่วนใหญ่เรารู้จัก Xiaomi จากมือถือจาก gadget ต่างๆ
อือฮึ
ทำไมจู่ๆ ถึงกลายมาเป็นดาวเด่นในวงการรถยนต์ได้ล่ะครับ
คือสิ่งที่ Piper Sandler มองเห็นเนี่ย มันน่าทึ่งตรงที่ เขาเชื่อว่า Xiaomi มีความพร้อมที่สุดที่จะลอกเลียนแบบโมเดลของ Tesla ได้
หมายถึงโมเดลการบูรณาการแนวดิ่ง หรือ vertical integration ที่ว่านั่นแหละครับ
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องอิเล็กทรอนิกส์กับซอฟต์แวร์ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเอง คือเขามองว่าธุรกิจเดิมของ Xiaomi ทางสมาร์ทโฟน เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เนี่ยมันแข็งแกร่งอยู่แล้ว
ครับ
มันไม่ใช่แค่สร้างรายได้นะ แต่มันเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีให้เขาเลย
อ๋อ คือไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่มี Ecosystem มีเทคโนโลยีมารอต่อยอดอยู่แล้วว่างั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ
แบบนี้มันก็ดูได้เปรียบกว่าผู้ผลิตรถยนต์แบบดั้งเดิม ที่อาจจะต้องมาเริ่มสร้างทีมซอฟต์แวร์ใหม่เยอะเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ Piper Sandler เขาเชื่อว่ารากฐานตรงนี้แหละ ที่จะทำให้เสี่ยวหมี่เอา AI มาใช้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้จริง หรือที่เรียกว่า Embody AI อะค่ะ
Embody AI
ค่ะ คือทำให้ AI มันอยู่ในผลิตภัณฑ์จริง ๆ ไม่ใช่แค่ในรถยนต์นะ แต่เชื่อมกับอุปกรณ์อื่น ๆ ใน Ecosystem ของเขาได้หมดเลย
อือหือ มันคือการมองรถยนต์เป็นมากกว่ารถ แต่เป็นเหมือนอุปกรณ์อัจฉริยะติดล้อที่ขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์ ซึ่ง Tesla ก็บุกเบิกแนวทางนี้ไว้
เข้าใจเลยครับ คือใช้จุดแข็งความเป็นบริษัทเทคโนโลยีมาสร้างความแตกต่าง แต่ว่าการสร้างรถยนต์มันก็ซับซ้อนกว่าทำมือถือเยอะเลยนะครับ เรื่องความปลอดภัย การผลิตสเกลใหญ่ ๆ อะไรพวกนี้ Piper Sandler เขามองข้ามความท้าทายตรงนี้ไปหรือเปล่าครับ เขาก็คงตระหนักถึงความท้าทายนะคะ แต่เหมือนกับว่าให้น้ำหนักกับศักยภาพมากกว่า เขามองว่าเสี่ยวหมี่สามารถใช้เงินจากธุรกิจเดิมมาลงทุนใน EV ได้สบายๆ
ครับ
แล้วการที่เขาเชี่ยวชาญเรื่อง supply chain electronics อยู่แล้วเนี่ย ก็น่าจะช่วยเรื่องคุมต้นทุนได้ดีระดับหนึ่งเลย
อืม ซึ่งมันก็สะท้อนออกมาในราคาเป้าหมายที่เขาให้ไว้ ห้าสิบห้า ดอลลาร์ฮ่องกง
ใช่ค่ะ แล้วก็คาดการณ์ยอดขายว่าจะโตถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบห้า
โอ้เยอะมาก
แล้วก็อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบหก
ครับ และที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เขาคาดการณ์อัตรากำไรจากการดำเนินงาน หรือ EBIT margin ไว้เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ตัวเลขนี้สำหรับบริษัทรถยนต์หน้าใหม่ ถือว่าสูงมากเลยนะครับ ช่วยอธิบายเรื่อง EBIT margin นิดนึงได้ไหมครับว่า มันคืออะไรทำไมมันสำคัญ
ได้ค่ะ EBIT margin หรืออัตรากำไรจากการดำเนินงานเนี่ย มันเป็นตัววัดว่าบริษัททำกำไรจากธุรกิจหลักจริง ๆ ได้ดีแค่ไหน คือยังไม่ได้หักดอกเบี้ยกับภาษีออกไป
ครับ
การที่ Piper Sandler คาดว่าเสี่ยวมี่จะทำได้เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็แปลว่าเขาเชื่อมั่นมากว่าเสี่ยวมี่จะไม่ได้แค่ขายรถได้เยอะนะ แต่จะบริหารจัดการต้นทุนเก่ง แล้วก็สร้างกำไรจากธุรกิจ EV ได้จริงจังในอนาคต
อืม
ซึ่งถ้าทำได้จริงนี้ถือว่าสุดยอดมากสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่เลยค่ะ
เทคโนโลยีกับ Ecosystem มารองรับนะครับ เอาละนอกจาก Xiaomi แล้วยังมีอีกบริษัทที่ Piper Sandler มองว่าเป็นดาวรุ่งเหมือนกัน ให้ Overweight เหมือนกันด้วย คือ Leap Motor
อ่า ใช่ค่ะ Leap Motor
ชื่อนี้คนไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ จุดแข็งของ Leap Motor คืออะไรครับทำไมถึงได้คำแนะนำดีขนาดนี้
สำหรับ Leap Motor นะคะ จุดที่ Piper Sandler ให้ความสนใจเลยคือการเติบโตที่เขาใช้คำว่ารวดเร็วอย่างไม่ปราณีอะค่ะ
โอ้โห ใช้คำนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือมันสะท้อนว่าเขาขยายตัวเร็วมากจริง ๆ ในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็มีอีกปัจจัยสำคัญ คือการไปจับมือร่วมทุนหรือ เจ วี กับ Stellantis
โอ้ Stellantis นี่กลุ่มยานยนต์ยักษ์ใหญ่เลย มี Jeep Peugeot Fiat อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ กลุ่มใหญ่มากจากยุโรปอเมริกา การได้partner ระดับนี้อะค่ะ มันสำคัญมาก
มันช่วย Leap Motor ยังไงบ้างครับ นอกจากเรื่องเงินทุน
มันมากกว่าแค่เรื่องเงินค่ะ Piper Sandler เขามองว่าดีลเนี้ยเหมือนเป็นทางด่วนให้ Leap Motor ไปสู่ตลาดโลกเลย
ทางด่วนสู่สากล
ค่ะ เพราะ Stellantis เขามีทั้งเครือข่ายการผลิต การขาย ความเชี่ยวชาญในตลาดโลก โดยเฉพาะยุโรปอเมริกาเหนือ ซึ่งเป็นตลาดที่แบรนด์จีนเองยังเจาะเข้าไปยาก
ครับ
การร่วมทุนนี้ก็จะช่วยให้ Leap Motor ขยายสเกลธุรกิจ แล้วก็บุกตลาดต่างประเทศได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
ฟังดูดีมากเลยครับ แต่ว่าการโตเร็วขนาดนั้นมันไม่มีความเสี่ยงเลยเหรอครับ อย่างที่เขาชอบพูดกันว่า โตเร็วไปอาจจะล้มเร็วได้เหมือนกันนะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ แล้ว Piper Sandler ก็ไม่ได้มองข้ามความเสี่ยงนี้นะคะ เขาก็เตือนเหมือนกันว่าการเร่งโตแบบติดจรวดเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่ปัญหาเรื่องการควบคุมคุณภาพการผลิตได้
อ่า ใช่
ถ้ากระบวนการมันไม่รัดกุมพอ หรืออาจจะเกิดปัญหาสภาพคล่องทางการเงินได้เหมือนกัน คือกระแสเงินสดอาจจะสะดุด ถ้าบริหารจัดการไม่ดีพอ
ครับ
มันก็เป็นความท้าทายที่ Leap Motor ต้องพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันว่าจะจัดการการเติบโตนี้ได้ดีแค่ไหน ซึ่ง Piper Sandler ก็ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ หกสิบเก้า ดอลลาร์ฮ่องกง ก็คงสะท้อนทั้งโอกาสจาก Stellantis แล้วก็ความเสี่ยงตรงนี้เข้าไปด้วยค่ะ
เหมือนเป็นดาบสองคมที่ต้องบริหารจัดการให้ดีจริง ๆ นะครับ น่าติดตามมาก ทีนี้ขยับมาดูฝั่งเจ้าตลาดกันบ้างครับ บี วาย ดี ยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของจีนเลย ยอดขาย EV นี่แซง Tesla ไปแล้วด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ยอดขายเยอะมาก
แถมผลิตแบตเตอรี่เองได้ซึ่งเป็นหัวใจของ EV เลยนะ กับอีกรายคือ Li Auto ที่ก็เป็นรายใหญ่ในตลาดพรีเมียม แต่ทั้งสองบริษัทนี้กลับได้คำแนะนำแค่คงสัดส่วนการลงทุนหรือ Neutral เท่านั้นเอง
อืม
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ โดยเฉพาะ บี วาย ดี ที่ดูโปรไฟล์แข็งแกร่งรอบด้านขนาดนี้
ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของบทวิเคราะห์นี้เลย คือถ้าย้อนกลับไปดูเกณฑ์ที่ Piper Sandler เขาใช้ประเมินเนี่ย จะเห็นว่าเขามองหา Tesla คนต่อไป โดยเน้นไปที่เรื่องซอฟต์แวร์ เอ ไอ แล้วก็ข้อมูลเป็นหลักเลยค่ะ
อ๋อ เน้น สาม เรื่องนี้
ใช่ค่ะ แม้ว่า บี วาย ดี จะเป็นเจ้าพ่อแบตเตอรี่ ได้เปรียบเรื่องต้นทุนการผลิต ยอดขายถล่มทลายก็จริง
ครับ
แต่ในมุมของ Piper Sandler เขามองว่า บี วาย ดี ยังตามหลัง Xiaomi แล้วก็แน่นอนตามหลัง Tesla อยู่พอสมควรเลยในเรื่องการพัฒนา เอ ไอ กับการสร้าง Ecosystem ซอฟต์แวร์ที่มันฉลาดฉลาดอะค่ะ
แปลว่า Piper Sandler กำลังจะบอกว่า ความเก่งด้านฮาร์ดแวร์ การผลิต หรือแม้แต่แบตเตอรี่ อาจจะไม่ใช่ตัวตัดสินชัยชนะระยะยาว เท่ากับความสามารถด้านซอฟต์แวร์กับ เอ ไอ เหรอครับ
อืม คล้ายๆแบบนั้นเลยค่ะ
โห ฟังดูท้าทายความเชื่อเดิมๆเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ มันสะท้อนมุมมองที่ว่าอนาคตของอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ย มันจะถูกขับเคลื่อนด้วยสมองกลมากกว่าแค่เรื่องกำลังหรือชิ้นส่วนทางกายภาพ เขามองว่าความสามารถในการออกฟีเจอร์ใหม่ๆ ผ่านการอัปเดตซอฟต์แวร์ทางไกล หรือ โอ ที เอ อัปเดต
ครับ
โอ ที เอ ระบบช่วยเหลือการขับขี่หรือ เอ ดี เอ เอส ที่มันเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้จากข้อมูลจริง แล้วก็การสร้างประสบการณ์ในรถที่มันเชื่อมต่อเป็นส่วนตัวด้วย เอ ไอ เนี่ย คือสิ่งที่จะสร้างความได้เปรียบแบบยั่งยืน
อืม
ซึ่งในมุมนี้เขามองว่า Xiaomi มีแต้มต่อมากกว่า บี วาย ดี ถึงแม้จะเป็นน้องใหม่ในวงการรถยนต์ก็ตาม Piper Sandler ก็ให้ราคาเป้าหมาย บี วาย ดี ไว้ที่ เก้าสิบ ดอลลาร์ฮ่องกงค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าคิดจริง ๆ ครับ ว่าสงคราม EV ยกต่อไป อาจจะวัดกันที่สมอง ไม่ใช่แค่กล้ามเนื้ออย่างที่เคยเป็นมา แล้ว Li Auto ล่ะครับทำไมถึงได้ neutral เหมือนกัน เหตุผลเดียวกับ บี วาย ดี หรือเปล่า ราคาเป้าหมาย สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ
สำหรับ Li Auto เนี่ยเหตุผลที่ Piper Sandler ให้คะแนน Neutral จะต่างออกไปนิดหน่อยค่ะ ประเด็นหลักที่เขากังวลคือเรื่องความไม่ชัดเจนของกลยุทธ์ในการไปตลาดต่างประเทศ
อ๋อ เรื่อง Go Inter
ใช่ค่ะ เขามองว่าแผนของ Li Auto ที่จะขยายออกนอกจีนเนี่ย มันยังดู เอ่อ ค่อนข้างคลุมเครือ ไม่ได้มีโรดแมพที่ชัดเจน หรือมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งเหมือนอย่าง Leapmotor ที่มี Stellantis หนุน
ครับ
หรืออย่าง Xiaomi ที่เขาก็มี Ecosystem ของตัวเองรองรับในหลายประเทศอยู่แล้ว
อ่า ใช่
ค่อยมั่นใจในศักยภาพระยะยาวของ Li Auto เท่าไหร่
เข้าใจได้ครับ คือถึงแม้จะทำตลาดในจีนได้ดี แต่พอมองไปถึงเวทีโลก ยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่ ทีนี้มองภาพรวมตลาด EV จีนทั้งหมดเลยนะครับ Piper Sandler เขาก็มีเตือนเหมือนกันว่า ตลาดโดยรวมอาจจะเริ่มชะลอตัวลง
อืม ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อเงินอุดหนุนจากรัฐบาลน่าจะค่อยๆ หมดไปในปี สองพันยี่สิบหก
ค่ะ
สถานการณ์แบบนี้มันจะส่งผลต่อการแข่งขันยังไงครับ ใครจะได้เปรียบเสียเปรียบ
แม้ว่าจะมีความกังวลเรื่องตลาดชะลอตัวนะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็นปัจจัยภายนอกที่ทุกบริษัทก็ต้องเจอเหมือนกัน แต่ Piper Sandler ก็กลับมาตอกย้ำจุดยืนเดิมของเขาค่ะว่า ตัวตัดสินผู้ชนะในระยะยาวหรือใครจะเป็น Tesla คนต่อไปได้เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพตลาดสั้นๆ แต่มันขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐาน สาม อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้น
ครับ
นั่นคือ ขนาด scale ซอฟต์แวร์ Software และก็ข้อมูล Data
ขนาดซอฟต์แวร์ข้อมูลขยายความ สามคำนี้อีกนิดได้ไหมครับว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงในมุมมองของ Piper Sandler
ได้ค่ะ ขนาด scale ก็คือความสามารถในการผลิตเยอะๆ เพื่อลดต้นทุนต่อคัน แล้วก็กระจายสินค้าไปสู่ตลาดได้กว้างได้เร็ว อันนี้รายใหญ่อย่าง BYD แต่จะยังได้เปรียบอยู่
ครับ เรื่องการผลิตเยอะ
ซอฟต์แวร์ Software อันนี้คือหัวใจเลยในการสร้างความแตกต่างทั้ง โอ เอส ในรถ ระบบ เอ ดี เอส ที่ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ ระบบบันเทิง ความสามารถในการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆ ให้รถเหมือนได้รถคันใหม่ตลอด
ๆ อ่าใช่ใช่
ตรงนี้แหละที่ Tesla กับ Xiaomi ถูกมองว่านำอยู่ แล้วก็สุดท้ายคือข้อมูล Data อันนี้คือขุมทรัพย์เลยที่ได้จากการใช้รถจริง
ครับ ข้อมูลจากผู้ใช้
ๆ ใช่ค่ะ ยิ่งมีรถวิ่งเยอะก็ยิ่งเก็บข้อมูลได้มาก เอามาพัฒนา เอ ไอ ให้เก่งขึ้น ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้น สร้างบริการใหม่ๆ ที่ตรงใจลูกค้ามากขึ้น ซึ่งข้อมูลนี้มันก็จะวนกลับไปเสริมความแข็งแกร่งให้ซอฟต์แวร์อีกทีหนึ่ง
อ๋อ มันเป็นวงจรที่ส่งเสริมกันเองสินะครับ ยิ่งมีสเกลก็อาจจะเก็บ Data ได้มาก ยิ่งมี Data มากก็ยิ่งพัฒนาซอฟต์แวร์กับ เอ ไอ ได้ดีขึ้น แล้วก็จะดึงดูดคนมาซื้อมากขึ้น สเกลก็ใหญ่ขึ้นไปอีก
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นเหมือน flywheel effect ที่หมุนไปเรื่อยๆ แล้วในการแข่งขันด้วยเกณฑ์ สาม ข้อนี้ Piper Sandler ก็ค่อนข้างฟันธงชัดเจนในบทวิเคราะห์นะคะ ว่าเมื่อมองจากจุดเริ่มต้นแล้วก็ศักยภาพที่มีอยู่เนี่ย Xiaomi อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดที่จะเป็นผู้นำในบรรดาผู้เล่นจีนที่เขาวิเคราะห์มา
เป็นบทสรุปที่ทิ้งประเด็นให้เราคิดตามเยอะเลยนะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย บริษัทเทคโนโลยีที่กระโดดเข้ามาทำรถยนต์ จะสามารถเอาชนะบริษัทรถยนต์ดั้งเดิมที่พยายามจะเปลี่ยนตัวเองเป็นบริษัทเทคโนโลยีได้จริงหรือเปล่า ในสมรภูมิที่มันเดือดขนาดนี้
จากการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้นะคะ มันก็ชวนให้เราตั้งคำถามที่ใหญ่ขึ้นไปอีกเหมือนกัน คือในยุคที่เทคโนโลยีกำลังเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างเลยเนี่ย การที่บริษัทวิเคราะห์ชั้นนำอย่าง Piper Sandler เขาเลือกที่จะให้น้ำหนักกับปัจจัยแห่งอนาคต อย่างซอฟต์แวร์ AI Ecosystem มากกว่าตัวชี้วัดเดิมๆ อย่างยอดขายหรือส่วนแบ่งตลาดปัจจุบัน เพื่อมองหาผู้ชนะในเกมยาวของอุตสาหกรรม EV
ครับ
มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีที่เราควรจะประเมินมูลค่าแล้วก็ศักยภาพของธุรกิจในอุตสาหกรรมอื่น ๆ ด้วยหรือเปล่าคะ
อืม น่าคิด
ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การแพทย์ พลังงาน ที่ AI กับข้อมูลกำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ มุมมองแบบนี้มันอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดของนักลงทุน แล้วก็กลยุทธ์ของบริษัทต่างๆ ไปเลยก็ได้ นี่เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยค่ะ ว่าเรากำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญของการประเมินคุณค่าทางธุรกิจในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือไม่
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลยนะครับ และอยากให้ทำคลิปแบบไหน พูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลย และเจอกันในคลิปต่อไปครับ